โบกมือหน่อยลูกวันนี้เราจะไปทัศนศึกษากันนะครับ ที่ เอ่อซาฟารีเวิลด์ลูกซาฟารีเวิลด์ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมกันอยู่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคุณพ่อคุณแม่มาส่งด้านนอกนะครับ ห้องเจ็ดหนึ่งทับเจ็ดหนึ่งทับแปด bye bye หน่อยลูก bye bye หน่อยเร็วเดี๋ยวเราจะไปทัศนศึกษานอกโรงเรียนแล้ว อ่า อ่านี่ห้องเก้าห้องเก้า ห้องเก้า มีอะไรไปด้วยโอ้โหแบกไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไปด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย อ้าวนี่ห้องแปดห้องเจ็ดวันนี้ จากด้านนอกพี่อนุบาลสองนะครับพี่อนุบาลสองรออยู่ด้านนอกแล้วผู้ปกครองมารอส่ง อ้าวสวัสดีน้องอนุบาลสอง สวัสดีสวัสดีครับ เตรียมตัวยางเตรียมตัวยางนี่อนุบาลสองอนุบาลสองอนุบาลสอง บ๊ายบายบ๊ายบาย น้องอนุบาลสองนะครับมานั่งรอเข้าแถวอยู่ปหนึ่งปหนึ่งใช่ไหมลูกอ๋อปหนึ่งปหนึ่ง ที่ปหนึ่งก็ไปด้วยนะวันนี้ ที่เดียวกันเลยซาฟารีเวิลด์นะครับ ลูกอ่าทั้งหมดเอามือลงทั้งหมดแถว อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่อีกห้านาทีนะครับเจ็ดโมงสิบห้าเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถนะ เอาทุกคนพนมมือก่อนลูกเดี๋ยวเราไหว้พระนะครับไหว้คุณยายไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับอ่าไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนของเราให้คุ้มครองพวกเรานะครับเดินทางไปทัศนศึกษาในครั้งนี้ให้อ่ากลับมาอย่างปลอดภัยนะครับเอาพนมมือลูก เอาเตรียมตัวสวดมนต์และสวดมนต์สั้นๆนะ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามอะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกรา อาพนมมือไหว้คุณยายลูกคุณยายเจริญจุทวิภาคนะครับอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนของเราลูกอำนวยอวยพรให้เราได้เดินทางไปอย่างปลอดภัยและกลับไปอย่างปลอดภัยนะครับคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจพวกเราอยู่นะครับเด็กๆต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะอ่าเชื่อฟังคุณครูนะครับเวลาเราไปนอกสถานที่จะได้ปลอดภัยทุกๆคนอาสาธุพร้อมกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่านี่เด็กๆเริ่มเดินทางไปขึ้นรถแล้วนะครับ แล้ว บายบายคุณพ่อคุณแม่แล้วนี่เราจะไปแล้ว ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เรามาถึงที่ซาฟารีเวิลด์แล้วนะครับตอนนี้กำลังจอดรถนักเรียนลงมา อนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง ลงมาแล้ว ยืนรอไว้ก่อนนะลูก ครบนะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงแล้ว ยืนรอไว้นะลูกอ่ามาถึงแล้วมาถึงแล้ว เรามาถึงแล้วลงรถแล้วจับคู่ไว้
นะครับนักเรียน
จับมือเป็นคู่นะครับ
มณฑาตุราศีพิจิตรนะคะเราจับมือเป็นคู่นะเดี๋ยวเช้าที่เราจะไปดูโลมานะลูกนะจับมือเป็นคู่สองคนนะลูกนะ
จับมือไว้จับมือไว้ลูกจับมือไว้นะครับ มือไว้นะครับ ดีครับท่านรองครับ โอเค จับมือไว้ลูกจับมือไว้ ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปในสวนสัตว์ ซาฟารีเวิลด์นะครับ
สีเขียวเดินนะครับ
เอตอนนี้เรามาถึงซาฟารีเวิลด์แล้ว อ่ามาถึงซาฟารีเวิลด์แล้ว อ่า ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปข้างใน
อย่ามาทางซ้ายมือคนละห้าเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดีมากนะครับเดี๋ยวตั้งแถวก่อนนะครับ
bye bye โลก bye bye อนุบาลสอง
อ่าเดี๋ยวเราไปทีละห้องนะครับจะได้ไม่หลงกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ห้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปทีละห้องนะครับ
อ่าละ
โอเคขอจัดระเบียบนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอห้องสีฟ้าไปก่อนนะครับ อ่าฝั่งฝั่งซ้ายรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอา ทางด้านตรงกลางเก็บเข้าไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวนั้นเราแยกสองแถวได้ปะ สองแถวได้นะครับคุณครูเชิญด้านนี้ครับฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับหรือเชิญด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้หมายเลขสี่นะครับผมสวัสดีค่ะ
เอานะครูตามเลยนะครับ
เหยียบ
อาโรนาเดีย เรามานั่งรถมาเดีย
อ่าอ่าปล่อยมือเด็กๆ ตอนนี้เราจะมาเลี้ยงอาหารยีราฟกันนะครับอ้าวมาแล้วมากันแล้ว มาลูก เออไปเลี้ยงอาหารยีราฟกันเร็ว
ปล่อยมือนะต่อแถวสีชมพูมาต่อสีเขียวตรงนี้ลงแถวเป็นแถวลงเป็นแถวเป็นแถว
ลงซ้ายมือเลยลูกหาคุณครูซ้ายมือเอาถ้วยคืนด้วยค่ะถ้วยคืนด้วย เอาถ้วยมาคืนด้วยลูก
อ้าวโน่นโน่นเห็นยีราฟไหมลูก
พิจิตรนะคะอนุบาลอนุบาลที่เข้ามาใหม่ค่ะหนูดูคุณครูด้วยลูก เอาถ้วยมาคืนตรงนี้ลูกถ้วยคืนตรงนี้ สองสองนะ ไม่กินนะชิมา ใหม่สีม่วงสีม่วงเลี้ยวขวาไปซ้ายเลย
เอาให้มันเลยให้มันเลย เอาวางไว้ก็ได้ลูก เอาวางไว้ก็ได้ เออ
ด้านล่างมีอีกระดับหนึ่งนะคะเพราะด้านบนนี้แออัดแล้วเดี๋ยวลงซ้ายด้านล่างเลยสีม่วงเลี้ยวขวาตามคุณครูไปเลยลูก สีชมพูสีชมพูตามคุณครูไปข้างในก่อนห้องไหนพร้อมแล้วลงซ้ายนะลูก
เอาป้อนเลยป้อนอาหารยีราฟลูกป้อนอาหารยีราฟ
รับไปที่มันให้เด็กที่
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันใจดี
อ่ะสีชมพูเลี้ยว ขวาไปลูกเลี้ยวขวาไป สีม่วงสีม่วงตามเพื่อนไปก่อนลูก ไปป้อนข้างในเลยลูก ช่วยใส่ตะกร้าตรงกลางได้เลยนะ
เอาวางไว้ก็ได้ลูกเอาวางไว้ เอาวางไว้ก็ได้ พี่ปหนึ่งใช่ไหมลูก พี่ปหนึ่งมาให้อาหารยีราฟเหมือนกันน้องอนุบาลให้ไปแล้วครับ ครับ อ๋อน้องอนุบาลหนึ่งทับเก้า หนึ่งทับเก้ามาให้อาหารยีราฟให้อาหารยีราฟ ให้อาหารยีราฟให้อาหารยีราฟ
ผู้หญิงแซงขาเมื่อกี้ ผมเห็นแฝดแซง
โอเค ไป นะฮะดูว่าทำได้ไหมรับในน้ำด้วยนะ โอเคนะคะ โอเคนะคะเริ่มห่วงแรกถ้ารับอีกสองแบบนี้ โอ้โหแล้วจะน้องก็ไม่เห็นกันแล้วเทรนเนอร์บังแล้วเออปรบมือ อามาประจำที่นั่งครับ Capture เฮ้รอบนี้ไม่มีเสียงอะไรเลยฮะ กริ๊บไม่เหมือนรอบแรกเลย
ตอนนี้เด็กๆพักรับประทานอาหารกลางวันกันแล้วนะครับ อยู่ที่จุดชมโลเอ่อสิงโตทะเลโชว์ อ่าเด็กๆรับประทานอาหารกันอยู่ อ่ากินข้าวลูกกินข้าว ตอนนี้พักรับประทานอาหารกลางวัน โอ้น่องไก่ลงมาเริ่มเลย อ่าตอนนี้เราออกจากจุดชมสิงโตทะเลแล้ว อย่าลืมกลับไปดูคลิปวิดีโอนะเดี๋ยวคืนนี้ตัดส่งไปเลย เออ อ่าตอนนี้เราออกมาจากชมสิงโตทะเลรับประทานอาหารกลางวันกันแล้ว อ่ารับประทานอาหารกลางวันกันแล้วเรียบร้อย เอาอูฐเด็กๆรู้จักอูฐไหม เอ๊มาดูอูฐนี่เร็ว โอ้เอาเดินมาดูอูฐเร็ว มีอูฐด้วยอูฐอูฐทะเลทราย อ่า อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโชว์ช้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโชว์ช้าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโชว์ช้างกัน เออ เตย bye bye หน่อยสิลูกเตย bye bye หน่อยเด้อเออ เออตอนนี้เราเหลือกิจกรรมสุดท้ายนะครับ คือขึ้นรถแล้วชมสวนสัตว์เปิด ตอนนี้แวะเข้าห้องน้ำอยู่ อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ ไปชมสวนสัตว์เปิดนะครับ เราเดินกลับแล้ว
อ่าพร้อมแล้วทยอยเดินออกได้เลย
จะไปกิจกรรมสุดท้ายไปขึ้นรถ อ่าขึ้นรถแล้ว
อ่านักเรียนเดินตามไปเรื่อยๆค่ะ เดินตามไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถชมสวนสัตว์เปิดนะครับ เป็นกิจกรรมสุดท้าย อ่าเบอร์สองครับเบอร์สอง
เบอร์สี่เข้าไปก่อน
อ่าเบอร์สี่เข้าไปก่อน
เบอร์สองมานี่
อ้าวอันนี้ อ่าเดินตามมาเลยเดินตามมาเลยลูกโอ้ตอนนี้เราขึ้นรถมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูสวนสัตว์เปิดกันนะครับเดี๋ยวรถจะพาไปดูเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะกลับโรงเรียนกันแล้ว
โอ้ย นี่ตัวใหญ่มาก อะไรเป็นตัว ดำไอ้มันตัวเลย